เอา เอา เอาอันนี้ หนึ่ง หนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่น พี่โด พี่โด ไข่เจียวชะอม กะเพรา โอ้ ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับเชฟทอง นี่เมนูวันนี้ ทอดปลาดุกก็เรียบร้อยครับ ปลาดุกทอดกรอบๆเลย เชฟก็จะผัดน้ำพริกเผา เขาบอกมีคนสั่งไว้ เดี๋ยวผมจะรอ รอชิม อืม เป็นสูตรน้ำพริกเผา อืม สวัสดีครับเชฟครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเป็นสูตรน้ำพริกเผา
ค่ะ ลูกค้าสั่งค่ะอาจารย์
ดี ดี จะลองมั่ง เพราะว่าทุกทีเราก็จะผัดพริกใช่ไหมฮะ
ผัดพริกแกงค่ะ
ผัดพริกแกงพริกขิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ อันนี้ใน ในกระทะนี่ผัดฉ่า ผัดฉ่าปลานี่จะออกประมาณเวลานี้ฮะ แปดโมงเนี่ย จะมีผัดฉ่าแบบนี้ อ่า แต่เดี๋ยวผมรอปลาดุกผัดพริกเผา เขา เขามาสั่งไว้
ค่ะ สั่งไว้ค่ะอาจารย์
สั่งไปทำบุญ ขอแบ่งขอ
อ๋อไม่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 ทำบุญละค่ะ แจกลูกน้อง
อ๋อ แต่เขาเป็นผัดพริกเผา
แจกแม่บ้าน แจกยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เดี๋ยวขอแบ่งสักถุงหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
<laughs> อืม อันนี้กลายเป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วนะเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่ทุกทีถ้าเขาไม่สั่งเรา เราผัดไหมฮะสูตรนี้
ไม่ค่อยได้ผัดค่ะอาจารย์
เราก็จะเป็นสูตรผัดพริกแกง
ผัดพริกแกงซะมากกว่า
อ่า งั้นวันนี้โชคดีมาลองชิมดู
ไปซื้อกระชายซอยยี่สิบแล้วนุ้ยนะ
อ่า น้องนุ้ยไปเลย นะ ไปไปใหญ่ๆจะได้คลุกทั่วๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ รอ ตอนนี้รอน้องนุ้ยไปซื้อกระชายซอยฮะ ผัดพริกเผาก็ใส่กระชายซอยด้วย อ่า หอมน่าทาน มาแล้วพริกเผา หมดไหม
หมดค่ะ
หมดถุงอืมเพราะเพราะ
หมดถุงเลยค่ะไม่งั้นไม่พอคลุก
ใช่ เพราะปลาก็เยอะเนาะ
ค่ะ
ไปดูกันครับ ครึ่งโลไหมนี่
ครึ่งโลค่ะอาจารย์
ครึ่งโล ผมหยิบหยิบชั่งดู <laughs> มาเจอเมนูไหนก็รอผัดใหม่ๆ น่าทาน ลงไปแล้ว กระชายมาแล้วอืม
อ๋อค่ะ
กระชายสัก สามขีดได้ไหมครับ
อันนี้ราคายี่สิบบาทอาจารย์ไม่ไม่ทราบว่ากี่ขีด
ยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบบาท
สั่งมายี่สิบบาท
กระชายซอยลง ใบมะกรูด
จ้ะ
โอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะอาจารย์
อันนี้แสดงว่าเกิดเขาจะพาตามมาชิมต้องโทรถามก่อนนะว่ามีเปล่านะ
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ทำทุกวันนะคะ อันนี้ตามทำตามออเดอร์ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าจะมีปลาดุกแบบนี้ก็จะเป็นพริกผัดพริกแกง
ค่ะส่วนมากผัดพริกแกง เป็นน้ำหน่อยค่ะมันแห้ง
น้ำลงไปหน่อย ก็หอมดีเหมือนกัน ลงครับ ฝาเขียว น้ำตาล
ค่ะสองอันนี้จะออกหวานหน่อยนะคะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าพริกเผาที่เราซื้อมาไม่ไม่ได้ไม่หวาน
ไม่หวานค่ะอาจารย์
เออเอาพริกเผาที่เอามาทำกับข้าว
ค่ะ
แต่ถ้าใครทำตามก็ ถ้าน้ำพริกเผาตัวเองหวานชิมดูก่อนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ เติมเอา
แต่นี้เขาก็ขอหวานนิดนึง
อืม เขาสั่งไว้
ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายฮะกินหวานเนี่ย คนสั่งเนี่ย <chuckles>
ส่วนมากแม่บ้านนะคะ
อ๋อ ที่สั่งไปแจกสั่งไปอะไร
ค่ะ
เก้าถุงสิบถุงยี่สิบถุงก็บอกมาได้ อย่างนี้เราคิด
โอเคเรียบร้อย
ถุงเท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้ก็สั่งถุงละห้าสิบค่ะ
ถุงละห้าสิบมา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราตักขาย
ก็ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะอาจารย์
เหมือนกันอ่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยมีแต่เนื้อปลาเนี่ย
ค่ะใช่
อืม เสร็จแล้วไม่ยาก หอมฟุ้ง หอมกระชายด้วย พอดีเลยเนาะ พอดีคลุกเลย
ค่ะ
แห้งพอดีเลย
พอดีเคลือบปลาดุก
อืม อืมหอมหอมหอม <laughs> ไปเดี๋ยวตามไปหน้าร้าน หนึ่งถุง เรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวไปตามไปหน้าร้าน อืมเอาข้าวมาคลุกนะ ก้นกระทะ เอาข้าวมาคลุกนี่ สุดยอดเลยนะ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ
อ่า ขอแบ่งหนึ่งถุงขอแบ่งหนึ่งถุง เอาเอาเอาอันนี้ หนึ่งหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่น ฟิโดฟิโดไข่เจียวชะอมกะเพรา อืม
ครับ
ใช่ นี่ไข่เจียวชะอมน้องนุ้ย พี่อ้อมผมเอาไข่เจียวชะอมแผ่นด้วยครับ อันนี้เราเอาใส่กล่องกับ น้ำพริกกะปิเนาะ
พริกกะปิ
แล้วก็มีผักให้
ใช่
กล่องเท่าไหร่สามสิบ
สามสิบค่ะ
ไม่มีปลาทูแต่ปลาทูขายแยกเป็นตัว ประมาณนี้เลยอ่าจะให้พี่โดไปหนึ่งแผ่น <laughs> นี่เสร็จแล้ว น่าทานไหมครับแล้วก็เอาไข่เจียวชะอม
แผ่นหนึ่งนะคะอาจารย์
แผ่นหนึ่ง มาดูอุ้ยวันนี้มีแกงส้มดอกแค นี่แกงเลียงนี่แกงเลียงสูตรโบราณนะเนี่ยเพราะว่าใส่
ใส่หัวปลี
ใส่หัวปลีใช่ จำได้สมัยตอน ครูตั๊กเขาคลอดโดโด้อะ เขาทำมาเนี่ยเขาบอกเรียกน้ำเรียกน้ำนม ใช่ไหมสวัสดีครับพี่นี่ เขาบอกเรียกน้ำนม อันนี้ต้มยำไก่เห็ด เห็ดฟางนวลนี้ขายดีเนาะ
ค่ะคนนี้ขายดีค่ะอาจารย์
หมดแล้ว นี่ครับสตอสตอผมก็สั่งไปแล้วฮะ อ่า อันนี้ อ่า เขียวหวานปลากายยอดมะพร้าว ผัดหอยแมงภู่มีคลิปนะครับเพื่อนๆมีคลิปของเชฟทองเขาอยู่ อันนี้ อ่าไก่ผัดพริกเผาเหมือนกัน เต้าหู้เต้าหู้อ่อนนั้นเรื่องลือ ยอมเพิ่มเต้าหู้ที่ถุงหนึ่งครับ นี่ฮะแล้วบรรดาแกงถุงข้าวกล่อง อันนี้หมดแล้วเนี่ยเหลือถุงเดียว ปลา ผัดปลากระพง อันนี้ก็อร่อยเนาะขนมจีบต้มมีทุกวันครับ หมดทุกวันไม่พอขาย นี่บรรดาข้าวกล่องฮะกล่องละสามสิบที่บอก กล่องละสามสิบมีไข่ดาวพร้อม ข้าวกล่องไข่ดาวข้าว ไก่เทอริยากิ นี่ข้าวผัด ข้าวผัด ไข่ดาว มีคลุกไก่ฉีกอันนี้ เคยสั่งพี่อ้อมเป็นอาหารกล่องแจกเด็กๆเนาะ เลี้ยงเด็กๆที่มาเยี่ยมโรงเรียน ก็มีขนมขายด้วยขนมหวานขายด้วย เชฟทองเสร็จแล้วผัดกระทะสุดท้ายมาช่วยขายหน้าร้านแล้ว <laughs> นี่นี่ปลาปลาเก๋าเอ้ยปลาเก๋าไหมปลากระพงปลากระพงราดพริก นี่ก็ที่ผัด ที่เชฟทองก็ผัดก่อนที่จะผัด ปลาดุกนะฮะ อันนี้ครับผัดเต้าหู้ญี่ปุ่น ฟักทอง ก็ ใครที่ จะมานะหรือเพิ่งเข้ามาชมใหม่ร้านเชฟทองอ่ะ อยู่อันนี้ซอยอิสรภาพยี่สิบเจ็ดเนาะ มันจะไปทะลุแยกโพสามต้นเขตบางกอกใหญ่อ่ะ ยืนอยู่นี่คือตลาดโพสามต้นแล้วก็ ในตลาดเดินออกไปทางด้านนู้นก็ไปทะลุ ซอยยี่สิบเก้าเนาะ <laughs> ทีนี้เตรียมหั่นทำอะไรครับเดี๋ยวผัด เดี๋ยว เอ่อเตรียมไว้เดี๋ยวมีผัด เสริม ก็ คงประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปจ่ายตังค์พี่อ้อมก่อน ชมบรรยากาศตลาดโพธิ์สามต้น นี่ร้านนี้น้ำพริกอร่อยนะครับเพื่อนๆแวะมามีน้ำพริกมีปลาท่องปลาทอด มีปลาท่องปลาทอด เป็นร้านข้าวแกงเหมือนกันแกงส้มน่ากินเหมือนกัน อันนี้เป็นของทอด มองมองหามองหาหมูก้อน เออ ไม่มีสักร้านเลยตอนนี้ <laughs> มองหาหมูก้อนทอดนึกว่าปลาทูน่าทานเนาะ อ๋อแต่ร้านนี้เขามีสารพัดน้ำพริกแล้วก็มีผักลวกให้ พริกกะปิ อันนี้
อันนี้ปลาทูค่ะ
ปลาทู
ทูอันนี้ทูลาปลาทูลา
ปลาทูใส่ปลาร้า อันนี้ขายดีกว่าเพื่อนดูดิ <laughs> อันนี้แห้ง
อันนี้อันนี้ปลาทูโขกแห้งค่ะอาจารย์
เนี่ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยเขาดังเขาดังเขาดังเรื่องน้ำพริกแล้วก็ปลาทอดเนี่ย ฮะผักช่างขายไงฮัลโหลเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยเขาไม่ซื้อเป็นโลหรอกเขาซื้อเป็นขีด
ตั้งขีดละสิบบาทค่ะอาจารย์ค่ะ
ขีดละสิบบาท นะ
อันนี้ของพี่ของพี่สามขีดครึ่งสามสิบห้าบาท
เออ ก็เนี่ยผักลวกเขาก็มีเนี่ยประมาณนี้ครับ ขีดละสิบบาท อ๋อ
เท่าไหร่
ไปครับเดี๋ยวไปจ่ายตังค์พี่อ้อมก่อน ของผมเท่าไหร่ครับพี่อ้อมเดี๋ยว โอนเงิน
พอดีนะคะ
ครบแล้ว
ตะกี้ร้อยหกสิบแล้วก็เพิ่ม
เพิ่ม
ผัดเต้าหู้ถุงหนึ่ง
ผัดเต้าหู้แล้วก็มีอะไรอะไข่เจียวชะอม
อ่าค่ะ
ไข่เจียวชะอม
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เป็นเท่าไหร่ครับ
ก็เป็นสองร้อยพอดีค่ะอาจารย์
สองร้อยโอเคเดี๋ยวสแกนจ่ายก่อนครับ
พี่ทานอะไรดี
ใครสนใจ สั่งข้าวกล่องข้าวกล่องหรือจะโทรมาถามพี่อ้อมกันในร้านพี่อ้อม ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก สามครับ อ่าจ่ายตังค์เข้าก่อนครับ เช้านี้สองร้อยฮะแต่อาจจะไม่หมดอาจจะไปถึงตอนเย็น อ่า งั้นก็คลิปนี้คงประมาณนี้ครับมื้อเช้า วนเวียนไปเชฟทองมั่งเฮียเออมั่ง ก็เพราะว่าอยู่ใกล้ๆครับ วัฏจักรชีวิตยามเช้าของ พ่อลูกนะ ถ้าไม่ได้มีภารกิจที่จะต้องออกไปไหน ก็จะตุนเสบียง ไว้ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวโดอันนี้กินอันนั้นไม่กินเดี๋ยววันนี้กินโน่นเดี๋ยววันนั้น จะไม่กินนี่ก็ แล้วแต่เหลือก็เก็บกลับบ้านเข้าตู้เย็นไว้ สึกในตู้เย็นยังมี จับฉ่ายอยู่ถุงอ่ะลืมไว้ เจอกันคลิปต่อไปครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายรูปกันหน่อย เจอ เอฟ ซี เนี่ยเดี๋ยววันนี้ถ่ายรูปคู่กันไง <laughs> เจอทุกคลิปสวัสดีครับ
ไปเที่ยวไกล
ใช่ขอบคุณครับ